สวัสดีครับ สบายดี มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวกีตาร์คนเก่าคนเดิม สวัสดีพี่น้องฝั่งไทย แล้วก็สวัสดี FC จากประเทศลาวนะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อบ่าวกีตาร์คนเก่าคนเดิมนะครับพี่น้อง บ่าวกีตาร์ก็สิมาเว้าเรื่องมนุษย์ถ้ำอีกแล้วครับพี่น้อง มนุษย์ถ้ำออกมาเขียนบูลลี่คนไทยหรือว่าใส่ร้ายประเทศไทยนะครับพี่น้อง บอกว่าคนไทยนี่ปากเก่งซุคนนะครับพี่น้อง คนไทยนี่ถ้าขาดลาวแล้วอยู่ไม่ได้ ไม่มีใครคบในอาเซียนนะครับพี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะว่าคนไทยนี่มักแทงข้างหลังนะครับพี่น้อง เลยบ่มีไผคบในอาเซียนนะครับพี่น้อง โอ้ บ่าวกีตาร์ได้ยินคำนี้ บ่าวกีตาร์ได้ยินคอมเมนต์นี้เลยอารมณ์ขึ้นเนาะครับพี่น้อง กล้ามาใส่ร้ายประเทศเขาได้จั่งใดเนาะครับพี่น้อง การแทงข้างหลัง ฮู้แล้วบ่ว่าแทงแบบใดเนาะครับพี่น้อง ฮู้แล้วบ่คนไทยเขาแทงแบบใด เคยเห็นแล้วบ่ว่าคนไทยนี่แทงข้างหลัง เคยเห็นแล้วบ่ว่าคนไทยนี่บ่มีไผคบนะครับพี่น้อง ในอาเซียนนี่ ประเทศไทยนี่ ข้อยว่าไผก็อยากได้ประเทศไทยเนาะครับพี่น้อง ไผก็อยากครอบครองประเทศไทยนะ บ่าวกีตาร์อยากสิบอกมนุษย์ถ้ำคนนี้ แม้แต่ประเทศอเมริกาเขายังอยากได้ประเทศไทย เขาไม่ยอมเสียประเทศไทยให้ใครง่ายๆ เนาะครับพี่น้อง เพราะว่าธุรกิจมันมากมาย เงินก็มากมายนะครับพี่น้อง ในการค้าขายกับต่างประเทศนะครับพี่น้อง มันต่างจากลาวหลายนะครับพี่น้อง ความเจริญ ความศิวิไลซ์ ประเทศไทยไม่เป็นสองรองใครนะครับพี่น้อง นี่แหละบ่าวกีตาร์สิมาเตือนมนุษย์ถ้ำ การสิออกมาคอมเมนต์ ออกมาใส่ร้ายคนอื่นนี่ มันบ่ดีนะครับพี่น้อง ทั้งที่ประเทศตัวเองนี่ก็ยังเป็นหนี้คนไทยอยู่ ยังเป็นหนี้ประเทศไทย เจ้าฮู้บ่ว่าประเทศลาวเป็นหนี้ประเทศไทยเท่าใดนะครับ อยากสิบอกมนุษย์ถ้ำคนนี้เนาะครับ ควรคิดควรใช้สมองนะ ก่อนสิคอมเมนต์ ก่อนสิเว้าใส่คนอื่น ว่าตัวเองนี่ดีแล้วบ่นะครับ ตัวเองดีส่ำใด จึงว่าคนอื่นนี่มักแทงข้างหลัง ถ้าบ่มีประเทศลาว ประเทศไทยเขาก็อยู่ได้นะครับ สิว่าหยังแต่ประเทศลาว ประเทศอื่นๆ เขายังมาง้อไทยเนาะครับพี่น้อง อยากให้ไทยไปลงทุน แม่นบ่พี่น้อง แม่นความบ่าวกีตาร์บ่ บ่แม่นคือลุงมนุษย์ถ้ำคนนี้บอกว่าถ้าขาดลาวแล้วบ่มีไผคบ อย่าสำคัญตัวเองเกินไป ในเมื่อ ควรเปลี่ยนความคิดนะครับ ถ้าลาวนี่ขาดไทยนี่ ลาวนี่อยู่บ่ได้ เพราะว่าหยัง สินค้าเกือบทุกอย่างเอามาจากไทย ไทยเป็นคนผลิต ประเทศไทยเป็นคนผลิตส่งลาว ขายให้ลาว เพราะว่าหยัง ลาวผลิตหยังเป็นแน่นะครับพี่น้อง บ่ว่าแต่ยำยำ มะม่ง มาม่า ผงชูรส รสดีนะครับพี่น้อง เครื่องดื่ม เครื่องอะไรต่างๆ น้ำพงน้ำแพ็คก็ยังนำเข้าจากประเทศไทยเนาะครับพี่น้อง สิเว้าจั่งนี้เว้าบ่ได้เด้ ว่าลาวนี่ขาดไทยบ่ได้ บ่จำเป็นต้องมาเว้าว่า ถ้าไทยขาดลาวแล้วอยู่บ่ได้ในอาเซียน บ่มีไผคบ มนุษย์ถ้ำสำคัญตัวเองเกินไปบ่นะครับพี่น้อง เว้าให้คนไทยนี่ เว้าให้คนไทยแบบนี้ คนไทยเขาก็เว้าคืนโลดแล้วเนาะครับพี่น้อง เป็นตาอายแฮงนะครับพี่น้อง ออกมาจากรูออกมาจากถ้ำครั้งแรกก็มาใส่ร้ายมาบูลลี่แล้วเนาะครับพี่น้อง หาว่าคนไทยนี่มักแทงข้างหลัง บ่าวกีตาร์อยู่มากับประเทศไทย 7-8 ปี อยู่มากับแฟนคนไทยนี่ ยังบ่เห็นคนไทยเขามาแทงข้างหลังบ่าวกีตาร์เนาะครับพี่น้อง เขามีแต่คนนิสัยดี อัธยาศัยดีเนาะครับพี่น้อง พูดจาเพราะ มีคะมีครับเนาะครับพี่น้อง บ่เคยเห็นว่าคนไทยสิมาแทงข้างหลังบ่าวกีตาร์จักเทื่อเนาะครับพี่น้อง ตั้งแต่อยู่มา 7-8 ปีเนาะครับพี่น้อง ทำงานร่วมกับคนไทยมานี่มีแต่คนนิสัยดีเนาะครับพี่น้อง มีแต่คนมักแบ่งปันคนไทยเนาะครับพี่น้อง มีหยังก็แบ่งปันกันกิน แบ่งปันกันใช้เนาะครับพี่น้อง เจ้านายนี่ยิ่งดีเนาะครับพี่น้อง เจ้านายนี่ถ้าว่าลูกน้องนี่เป็นไข้บ่สบายนี่ ฟ้าวไปหายาให้เนาะพี่น้อง เฉพาะเจ้านายคนไทยเนาะครับพี่น้อง ฟ้าวไปหายา ฟ้าวไปซื้อยา บ่าวกีตาร์เป็นไข้นี่ เป็นไข้หวัดใหญ่นี่เนาะครับพี่น้อง เจ้านายนี่ฟ้าวพาไปหาหมอ ฟ้าวพาไปตรวจ ซื้อยงซื้อยาเนาะครับพี่น้อง ย้านแต่ลูกน้องคนลาวนี่บ่หายเนาะครับพี่น้อง พาไปซื้อยงซื้อยา ซื้อน้ำแข็งมาให้ห่มโตห่มเนาะครับพี่น้อง เขาว่าตัวร้อนเนาะ เจ้านายคนไทยนิสัยดีเนาะครับพี่น้อง เบิกเงินก็เบิกเงินง่ายเนาะครับพี่น้อง เบิกทีละ 3-4 พัน ต่างจากเถ้าแก่จีนเนาะครับพี่น้อง จะต่างจากเจ้านายจีนเด้อ มนุษย์ลุง ควรสำนึกควรฮู้ไว้เนาะครับพี่น้อง อย่ามาบอกว่าคนไทยมักแทงข้างหลัง คนจีนก็บ่ได้ดีเนาะครับพี่น้อง เห็นข่าวออกมาบ่อยๆ เนาะครับ คนจีนกับคนลาวนี่ทะเลาะวิวาทตีกันเนาะครับพี่น้อง ในสวนกล้วยจีนน่ะเนาะครับพี่น้อง คนจีนบ่จ่ายเงินเดือนให้คนลาว คนลาวก็โมโห ไล่ฆ่าไล่ฟัน ฟันฮอดต้นกล้วยถิ่ม ฟันฮอดหมากกล้วยถิ่มเนาะครับพี่น้อง เพราะว่าหยัง บ่ได้เงินเดือน นี่แหละต่างจากคนไทยเด้อ สิบอกให้ คนไทยนี่ คนลาวนี่ ถ้าบ่ได้เงินเดือนหรือว่าผิด เจ้านายบ่ให้เงินเดือน เฮามีไอ้กรมแรงงานคุ้มครองนะครับพี่น้อง ฝากให้มนุษย์ถ้ำเข้าใจนะครับพี่น้อง ถ้าเจ้านายบ่ดี ถ้าเจ้านายกักขังหน่วงเหนี่ยวนี่ เฮาสามารถไปแจ้งตำรวจ แจ้งเจ้าหน้าที่ แจ้ง ตม. ได้ แจ้งกรมแรงงานได้ ถ้าเจ้านายเพิ่นบ่จ่ายเงิน ถ้าเพิ่นกักขังหน่วงเหนี่ยวเฮาเนาะครับพี่น้อง ประเทศไทยเพิ่นมีกฎหมายคุ้มครองแรงงาน บ่คือประเทศลาวเฮาเด้ ประเทศลาวเฮานี่ เถ้าแก่จีนนี่ เจ้านายจีนนี่ บ่จ่ายเงินเดือนนี่ต้องใช้อุปกรณ์เครื่องมือตามนำเอาเงินเดือนเนาะครับพี่น้อง ต่างจากประเทศไทยเด้อ บ่าวกีต้าร์สิบอกเนาะครับพี่น้อง แล้วมาบอกว่าบ่มีไผคบในอาเซียน กล้าเว้าได้จั่งใดบ่มีไผคบในอาเซียนเนาะครับพี่น้อง คิดเบิ่ง เจ้าไปซอกหาซอกฮู้เบิ่งว่าประเทศไทยนี่ส่งสินค้าไปทั่วโลกนะครับพี่น้อง ประเทศใหญ่ๆ ทั้งนั้นที่เขาส่งไป ประเทศลาวนี่ส่วนเล็กส่วนน้อยเฉยๆ เนาะครับพี่น้อง เจ้าก็ควรฮู้เบิ่งแน่ ประเทศใหญ่อย่างอเมริกานี่เขายังอยากได้ประเทศไทยเนาะครับพี่น้อง บ่ยอมเสียประเทศไทยให้ไผคุ้มครอง แม้แต่จีนสิเข้ามานี่ อเมริกาเขายังบ่ยอมนะครับพี่น้อง คิดเบิ่งมนุษย์ถ้ำ บ่าวกีต้าร์อยากบอกเจ้า เจ้าสูโง่หลาย ไปเฮียนใหม่เนาะครับพี่น้อง ออกมาจากรู เพิ่งสิเฮียนหลิ้นเฟซหลิ้นไลน์ ลูกหลานตั้งให้ ก็มาใส่ร้ายคนอื่น ป้ายสีคนอื่นแล้วเนาะครับพี่น้อง อคติหลายเกินไปบ่กับประเทศไทยนี่ ทั้งที่ลูกหลานตัวเองนี่ก็มาทำงานอยู่ประเทศไทย มาเป็นแรงงานหาเงินส่งให้ใช้อยู่ทุกมื้อทุกวันเนาะครับพี่น้อง ควรคิดเห็นแรงงานในไทยเนี่ย แรงงานลาวนี่ 3-4 แสนคนเนาะครับ ก่อนสิเว้าอีหยัง ก่อนสิเว้าใส่ร้ายคนอื่นว่าชอบแทงข้างหลัง ประเทศใดสิเว้าบ่เก่งเนาะครับพี่น้อง เพิ่นบอกว่าคนไทยนี่เว้าเก่งซุคน อ้าว เขามีปากนะครับพี่น้อง เพิ่นก็เว้าเก่งซุคนแหละ บ่แม่นสิเงียบอึ้งบึ้งอยู่เนาะครับพี่น้อง เขามีปากมีเสียง เขาก็ต้องเว้า ต้องพูดเป็นธรรมดา คนเฮาบ่เว้าเก่ง ประเทศใดสิเว้าบ่เก่งเนาะครับพี่น้อง เขาก็เว้าเก่งทุกประเทศนั่นแหละ มันก็แล้วแต่บุคคล แล้วแต่ คนเนาะครับพี่น้อง คนใดเว้าเก่ง คนนั้นก็เว้า คนใดเว้าบ่เก่ง คนนั้นก็บ่เว้าเนาะครับพี่น้อง มันสิยากอีหยัง มนุษย์ลุงคนนี้น่าจะเข้าใจผิดมาก สำคัญว่าประเทศตัวเองนี่ ถ้าขาดลาวไปแล้วอยู่ไม่ได้ประเทศไทย โอ้โห คนไทยตั้ง 70 กว่าล้านคน คนลาวแค่ 7 ล้านกว่า เอามาเปรียบเทียบกัน เหมือนที่ลุงมนุษย์ถ้ำอีกคนบอกว่า ประเทศไทยไม่มีเซเว่น โอ้โห ประเทศลาวมีเซเว่นแค่สามสี่สาขา จะมาเทียบประเทศไทย 40,000 กว่าสาขา เอาสมองส่วนใดมาคิดนะครับพี่น้อง เอาตาส่วนใดมาเบิ่ง บ่เคยเบิ่งในโทรทัศน์ในทีวีบ่ครับ มนุษย์ถ้ำ อย่าสู่นั่งกินแต่เหล้าแต่เบียร์หลาย ไปศึกษาไปเบิ่งข้อมูลก็แม่นแหละเนาะครับพี่น้อง คือสิบ่ได้เบิ่งดอก เพราะว่ามีอคติกับคนไทย น่าสิบ่ได้เบิ่งช่องไทย เลยบ่ฮู้ว่าประเทศไทยนี่คบไผแน่เนาะครับพี่น้อง ในอาเซียนเนาะ อย่าสู่เว้า เว้าง่ายๆ ก็คือประเทศลาวนี่ยังเป็นหนี้ประเทศไทยเนาะครับพี่น้อง บ่าวกีตาร์ยังเว้า เว้าง่ายๆ คือมนุษย์ถ้ำคือสิบ่ฮู้ดอกว่าประเทศตัวเองนี่เป็นหนี้ประเทศไทยจักล้านเนาะครับพี่น้อง ไปเบิ่งให้ลูกหลานสอนให้ใหม่ มนุษย์ถ้ำนะ บ่าวกีตาร์เตือนมนุษย์ถ้ำ ไปให้ลูกหลานนี่เปิดให้ฟังว่าประเทศลาวนี่เป็นหนี้ประเทศไทยเท่าใด ประเทศไทยนี่ลงทุนเท่าใดในประเทศลาวเนาะครับ เซเว่นก็เป็นของคนไทยที่เขาไปลงทุน ไฟฟ้าก็เป็นของคนไทย เขื่อนไฟฟ้านี่ที่คนไทยไปลงทุนนะ ลาวยังได้ซื้อไฟฟ้าจากเขื่อนไฟฟ้าตัวเอง ไม่ใช่เขื่อนไฟฟ้าตัวเอง เขื่อนไฟฟ้าของคนไทย ลาวยังได้ซื้อไฟฟ้าใช้ทุกวันนี้เนาะครับพี่น้อง บ่าวกีตาร์ฝากเตือนมนุษย์ถ้ำ อย่าไปหาบอก อย่าไปหาว่า อย่าไปหาสอนลูกหลานแบบนี้ เพราะลูกหลานน่ะ เขาเรียนจบมา ม.7 เขาก็ต้องทำพาสปอร์ตมาทำงานอยู่ประเทศไทย ทำงานอยู่ประเทศไทยได้เงินเดือนดี ทำงานอยู่ประเทศลาวเงินเดือนแค่ล้านกว่ากีบ มาประเทศไทย 3-4 ล้านกีบนะครับพี่น้อง 14,000 15,000 16,000 ทำงานแม่บ้านก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ฝากเตือนมนุษย์ถ้ำนะครับ บ่มีไผคิดสิแทงหลังไผดอกครับ ถ้าเจ้าบ่มาทำร้ายเขาก่อน ถ้าเจ้าบ่มาเว้าใส่เขาก่อน เขาก็อยู่เงียบๆ ของเขานะครับพี่น้อง ฝากขอบคุณ FC จากประเทศไทยนะครับ ฝากติชมบ่าวกีต้าร์ได้นะครับ หากบ่าวกีต้าร์นี่เว้าผิดพลาดประการใดก็ขอให้พี่น้องฝั่งไทยหรือว่า FC ฝั่งลาวตักเตือนบ่าวกีต้าร์ได้นะครับพี่น้อง ขอบคุณครับผม